มาลูก
ไป
ตามคุณยายมา
ไป <laughs> สนุกจังเลยนะ
ตามมา
สนุกจังเลยนะ
ตามมาสิ
เดี๋ยววัคซีนรอบหน้าน่าจะเดินได้พอดี
เออใช่ใช่ฉีดเสร็จ
เดินคล่องเลย
ฉีดเสร็จคงจะชอบแน่เลย
มาลูกมา
นะคราวหน้ามาไอ้คราวหน้าถ้ากี่เดือนนะ
ถ้าวัคซีนหลักคราวหน้าก็ขวบครึ่งครับ
หกอ๋อขวบครึ่งแล้วนานหน่อยอ๋อนานหน่อย
แต่อาจจะเดี๋ยว ถ้ามีวัคซีนเสริมเดี๋ยวหมอจะ
ยิ้มน่ารักเลยลูก
อ๋อนานหน่อย นานหน่อยนะ จ้าจริงจริงเลยอืมอืมอืมจ้าจริงจริงดีใจเหรอลูก หายง่วงเลยนะ หายง่วงเลยเหรอลูกเหรอ ฮะเอาไปหาคุณยายสิหาคุณยายกัน
มาหาคุณยายมาลูกมา
หาคุณยายหาคุณยาย จ้าจ้าเลย อืมอืม อืมค่อยอย่างคุณยาย บ๊ายบายบ๊ายบาย